กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดงานเสวนา Organic for All ประเทศไทยหัวใจอินทรีย์ ด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ความก้าวหน้า และนวัตกรรมด้านเกษตรอินทรีย์ เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน นายเอกพงศ์ มุสิกะเจริญ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กล่าวว่า ออวอจัดเวทีเสวนา เชื่อมโยงงานวิจัยและนวัตกรรม หนุนเกษตรอินทรีย์ไทย ตอบโจทย์ตลาดและผู้บริโภค มุ่งสู่ความยั่งยืนด้านอาหารและสิ่งแวดล้อม
ออร์แกนิกก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ เงินในกระเป๋าของเกษตรกรเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของรัฐบาลที่ต้องการทำน้อยแต่ได้มากนะครับ ก็คือมีพื้นที่น้อยๆนะครับ ปลูกออร์แกนิก แล้วก็แล้วก็ส่งเสริมให้ออร์แกนิกเนี่ยเป็นที่เป็นหมุดหมายสำคัญในการทำเกษตร เกษตรกรรมนะครับของของเกษตรกรในบ้านเรานะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่านะครับให้กับ เกษตรกรบ้านเรานะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คืออย่างโอกาจูนะครับเขาทำออร์แกนิกมาแต่ก็แต่ก็จริงๆแล้วก็ทำเรื่องของร้านค้าด้วยเขาสามารถที่จะปั้นสินค้าออร์แกนิกเนี่ยไปสู่ตลาดที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้มันก็จะเห็นมองคือทุกท่านก็จะเห็นภาพว่าจริงแล้วออร์แกนิกเองเนี่ยหรือว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถไปไกลได้กว่าการแค่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับมันจะช่วยในเรื่องของ ทั้ง value chain ของการทำสินค้าออร์แกนิกด้วยครับ
งานนี้ถือเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ระหว่างนักวิชาการ นักวิจัย เกษตรกร ผู้ประกอบการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนระบบเกษตรอินทรีย์ไทย ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและผู้บริโภคได้จริง พร้อมผลักดันสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต